หลังจากที่ได้อ่านอาการไม่ทนของทีมพิธา
ค่ะ
ตอนเที่ยงคืน เอกธนาธรก็ลุกขึ้นมาโพสต์แต่กว่าจะ
วันเนี้ย
จรดปากกาได้มันก็ล่วงมาถึง 00.42 หมายความว่าเกือบตีหนึ่งของ
วันนี้
วันที่
22 ใช่ค่ะ
22 โพสต์สั้นๆใน Twitter ว่า
ครบ 3 ปียุบพรรคอนาคตใหม่ ผู้มีอำนาจทำลาย political project ของเราไม่ได้ ชาวอนาคตใหม่ผมปิยบุตรพร้อมสนับสนุน #ก้าวไกลส่งพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ขณะเดียวกันก็ได้โพสต์ภาพแห่งความหลังหนึ่งภาพ ประกอบด้วยผู้ชาย3คนเช่นกัน
ค่ะ
ซ้ายมือสุดก็คือชัยธวัฒน์
ชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขา
ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล
ใช่ค่ะ ตรงกลาง
ตรงกลางก็คือปิยบุตร
ใช่ค่ะ
และขวามือ
ธนาธร
ก็คือธนาธร
อันนี้ภาพเมื่อครั้งยังหวานชื่นเช่นเดียวกันดูจากสีหน้ารอยยิ้มและการกอดคอกันของทั้ง3คน
นะ มันก็เป็นเช่นนี้ อะไรครับ ที่เป็นเช่นนี้
เกิดอะไรขึ้น
น่าเสียดายนะน่าเสียดายน่าเสียดาย
ค่ะ
เอาละครับ น่าเสียดายน่าเสียดายใจเย็นๆ ใจเย็นๆร่วมรบทางความคิด
หมายถึงคุณปิยบุตรคุณพิธาหรือใคร
มากันแทบเป็นแทบตาย
ค่ะ
มาวันนี้เกิดอะไรขึ้นผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่น่าวิเคราะห์นะ
ใช่ค่ะน่าวิเคราะห์และน่าศึกษานะ
จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งทางความคิดและบานปลายกลายเป็นความขัดแย้งในทางส่วนตัว
ค่ะ
มันเริ่มมาอย่างไรมันพัฒนามาอย่างไรมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรน่าสนใจนะ
ค่ะ น่าสนใจและน่าถอดบทเรียนเป็นกรณีศึกษาเหมือนกันนะ